สัมปติ กา ตันคาริอัน อิวรังอายจา ทา สันติ ขัสันตา ปาราจัง คาจาติกา เต เส ตุธัมมัง อนุกันติมังปัจจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าว กระผมขอแสดงความเคารพขอโอกาสขอเวลาพระมหาเถระทุกเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่เจ้าภาพแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน ฌาปนกิจศพของคุณแม่ วันทา แสงชารีในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ขอเชิญทั้งหลายได้นั่งอยู่ในการสงบเพื่อที่จะแสดงความเคารพผู้วายชน คุณแม่วันทาแสงชารีตลอดถึงเคารพพระธรรม ใช้เวลาไม่มากก็ขอให้พวกเราได้ ทำความสงบ เป็นการได้น้อมระลึกถึงความจริง เป็นการได้พิจารณาความไม่เที่ยงของสังขารไปด้วยกัน ให้พวกเราได้คิดว่าวันหนึ่งพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ รวมทั้งพระสงฆ์อาตมาก็จะ ไปสู่เชิงตะกอนเหมือนกัน ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ มีแต่เพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ไม่มีอะไร ขอให้พวกเราได้เข้าใจว่าสุดท้ายมามือเปล่าก็ไปมือเปล่า ให้พวกเราได้เตรียมใจ ว่าชีวิตของเราเกิดมาจะต้องเป็นอย่างนี้ วันนี้อาตมาได้เดินทางไปอำเภอหนองสองห้อง ไปกิจนิมนต์ ขึ้นบ้านใหม่พอดี โยมเขามาหา เขาบอกว่า ลูกเขา ไปหาปลาแล้วก็ล้มฟุบเป็นลมหมดสติ ไม่รู้ว่าจะตายยังไง เกือบเข้าโรงพยาบาล ก็อายุยังไม่แก่ยังเป็นคนหนุ่ม นิยมแม่ตั้ง80 กว่าปียมแม่วันทาถือว่าท่านมีบุญมีกุศล นะให้พวกเราได้เตรียมตัว สุดท้ายเราไม่มีอะไรที่จะไป ที่จะเอาไปด้วยมีแต่บุญกับบาป ดังนั้นพวกเรามางานศพเนี่ยให้ตั้งสติให้ดี ตาดีๆจะได้เห็นของดีๆ อย่างน้อยๆได้เตือนสติตนเองครั้งหนึ่งก็ยังดี ว่าสุดท้ายชีวิตของเราก็จะจากโลกนี้ไป มียศมีลาภหาไปไม่ได้แน่มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขาเข้าไปเอาเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เยมัวเมาโรคมากทำบาปใหญ่ มามือเปล่าได้เจ้าเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ควรเร่งสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่วไม่พาตัวพาใจใฝ่ตัณหา มันเจริญศีลสมาธิและปัญญา จึงจะพาพ้นทุกข์สุขนิรันดร์ เราจะมียศตำแหน่งสูงส่งมีลูกมีทรัพย์สินเงินทอง มากมายขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายเราก็เอาไปไม่ได้ เรามาอยู่ในโลกมนุษย์ในชั่วคราว ชั่วคราวเท่านั้น พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์พระราชา ทุกคนจะต้อง แก่เจ็บตายเหมือนกันหนีไม่พ้นเลยคือความตาย เราเกิดมาแล้วสิ่งที่เราไม่อยากได้ ก็ต้องได้ก็คือความแก่ความเจ็บความตาย เกิดมาแล้วจะมีของแถมอยู่3ประการที่เราไม่อยากได้แต่ก็ต้องได้ คือความแก่เจ็บตาย เมื่อเราเห็นว่าร่างกายนี้เป็นอย่างนั้นทุกคน ควรที่จะน้อมเตือนตนเอง มางานศพแต่ละครั้งนี่ให้พวกเราได้น้อมเตือนสติตนเองว่าวันหนึ่งคนอื่นก็จะมางานศพเราเหมือนกัน ไม่ว่าใครทั้งนั้น มางานศพนี่เป็นงานที่จะบำเพ็ญกุศล ให้พวกเราปลงธรรมสังเวช เราพิจารณาเทวทูต จะเห็นได้ว่าบุคคลที่ได้บรรลุธรรม เอาพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง พระพุทธเจ้าท่านได้บรรลุธรรมเพราะเห็นเทวทูต ได้ออกบวชเพราะเห็นเทวทูต เทวทูตทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตาย นักบวช การที่บุคคลคนใดก็ตามจะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปพระอริยบุคคลเบื้องต้น คือเห็นว่าสังขารนี้ไม่เที่ยง เห็นว่าร่างกายนี้ต้องตายแน่นอน จะเห็นความ น่ากลัว จะเห็นว่านี่คือภัย พยาธิภัยมรณติภัย ชราภัยภัยเหล่านี้ที่ไล่ต้อนสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าศาสนาใดก็ตามล้วนแต่หนีไม่พ้นคือความแก่เจ็บตาย ในเมื่อเราหนีไม่พ้นความแก่เจ็บตาย พวกเราจะทำยังไง พวกเราจะทำใจยังไงเมื่อเวลาพญามัจจุราชหรือว่าความตายจะมาถึงเรา เราจะยอมรับ เราจะปลง เราจะวางได้ไหม เราจะมีความยอมรับทำใจได้ไหม จะเตรียมตัวความพร้อมไว้ไหม แต่ถ้าพวกเราไม่เตรียมตัวพวกเราไม่ยอมรับความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าใคร พระราชาก็เป็นทุกข์เศรษฐีก็เป็นทุกข์ ใครมียศตำแหน่งสูงก็หนีไม่พ้นความเศร้าโศกเสียใจ ถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริง ตรงนี้เป็นเรื่อง ความจริง เพราะพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรารู้ความจริง สอนให้เรายอมรับความจริง ให้ทำใจ กับความจริงให้ได้ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วชีวิตของเรา จะทำยังไง ในเมื่อความตาย ก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้รวมทั้งอาตมาพระสงฆ์ความเจ็บก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกคนความแก่ก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกคน เมื่อพระพุทธองค์บอกว่ามันเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา เรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากไปไม่ได้ เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป พวกเรา ถ้าพิจารณาเนี่ย เข้าใจได้ทุกคน ว่าเรามีกรรมเป็นของของตน เราทำกรรมอะไรไว้ทางกายวาจาใจกรรมนั้นจะย้อนหาเราเราคิดดีพูดดีทำดีกรรมนั้นก็จะย้อนหาเรา เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกรรมนั้นก็จะย้อนหาเราไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไม่ช้าก็เร็ว ไม่มีใครมาบันดาลไม่มีพรหมบันดาลไม่มีพรหมลิขิตไม่มีพระเจ้าบันดาลคือมีแต่กรรมบันดาล พระพุทธเจ้าว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เราสามและประณีตอันนี้คือสิ่งที่พวกเราสามารถที่จะพิจารณา ความที่เราได้มาเป็นมนุษย์นี่ก็คือความโชคดีของพวกเรา เป็นผู้โชคดีเป็นผู้มีบุญ พระพุทธเจ้าว่าความเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เป็นลาภอันประเสริฐเป็นโชคดี สามารถที่จะพัฒนากรรมเผากรรมสิ้นกรรมให้ในโลกมนุษย์ได้ สามารถที่จะเป็นอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ก็ได้ สามารถที่จะทำบุญได้มาก ไปถึงสวรรค์นิพพานก็ได้ หรือจะทำบาปได้มากไปตกนรกอเวจีเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกก็ได้ คือมนุษย์ทำบุญก็ได้บุญได้ทำบุญได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉานถ้าทำบาปก็ทำบาปได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉาน นี่คือมนุษย์ ภพภูมิของมนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิ ที่ สามารถจะทำบุญก็ได้มากทำบาปก็ได้มาก พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ท่านได้มาตรัสรู้ได้มาอุบัติตรัสรู้ก็อยู่โลกมนุษย์ ไม่ได้ตรัสรู้ไม่ได้ไปบรรลุธรรมอยู่ที่สวรรค์อยู่ที่พรหม อยู่มนุษย์ นี่คือโลกมนุษย์เนี่ยเป็นแดนอุบัติเกิดของบุญและบาปเป็นสนามทดสอบกิเลสและคุณธรรม จะทำมาหากินทำมาหากรรมจะพัฒนากรรมเผากรรมอยู่โลกมนุษย์ ถ้ามนุษย์มีศีลมีธรรม จะทำบุญทำกุศลให้ทานรักษาศีลภาวนาก็ทำได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมันจะทำบุญน้อยนิดที่จะทำบุญได้เหมือนมนุษย์ แล้วก็มนุษย์นี้ถ้าไม่มีศีลมีธรรมจะทำบาปได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉาน จะทำบาปได้มากฆ่าพ่อก็ได้ฆ่าแม่ก็ได้ฆ่าเมียฆ่าสามีฆ่าลูกอะไรก็ได้ฆ่าพระก็ได้ถ้ามนุษย์ไม่มีศีลมีธรรม ฉะนั้นมนุษย์นี่ถ้าไม่มีศีลมีธรรมนี่อันตราย โลกของเราทุกวันนี้ วุ่นวายโลกของเราวันนี้เร่าร้อนเพราะมนุษย์ขาดศีลขาดธรรม อย่างอื่นไม่ขาด เทคโนโลยีวัตถุสิ่งของมีความสะดวกสบายมาก แต่มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะได้รับความสุขอย่างที่แท้จริง เพราะมนุษย์ขาดศีลขาดธรรมขาดความเมตตาขาดความเห็นอกเห็นใจให้อภัยอโหสิกรรมให้กันนี่คือมนุษย์ ดังนั้นพวกเราได้มาเป็นมนุษย์แล้ว หลังจากตายจากมาเป็นมนุษย์แล้วที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยังยากมาก โยมพ่อโยมแม่ญาติโยม พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่มนุษย์จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกมาตายแล้วมีน้อยมาก ท่านเปรียบเทียบท่านหยิบดินในพื้นปฐพี แล้วก็ถาม ภิกษุทั้งหลายว่าระหว่างดินในพื้นปฐพีกับอยู่ในเล็บเราอันไหนมากกว่ากัน ภิกษุสงฆ์บอกว่าดินอยู่ในเล็บพระองค์มีน้อยพระเจ้าค่ะส่วนอยู่ในพื้นปฐพีมีมาก ชั้นใดก็ฉันนั้นมนุษย์ที่ตายจากโลกนี้แล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากมากยากมาก เหมือนเล็บเหมือนดินในเล็บเรา ก็ลองพิจารณาดูพวกเรา ความเป็นมนุษย์ของเราที่ได้สั่งสมบุญมาแต่การปฏิบัติของพวกเราอยู่ปัจจุบัน เรามีศีลมีธรรมไหมในใจเรารักษาศีลห้าได้ปกติไหม ถ้าเราศีลห้าไม่ปกติ ไม่รักษาศีลห้าได้ปกติความเป็นมนุษย์อีกในชาติต่อไปยากมากๆเลย เพราะบุญเก่าที่เราเนี่ยมาเป็นมนุษย์แต่ถ้าเราลืมบุญเก่าเรา ก็ไม่มีโอกาสที่มาเป็นมนุษย์อีก พระพุทธเจ้าท่านพูดอย่างนั้นว่าคนที่ตายแล้วมาเป็นมนุษย์อีกยากเหมือนดินอยู่ในเล็บพระองค์ ขนาดเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วท่านบอกว่ายังยาก แต่ยากกว่าการมาเป็นมนุษย์แล้วก็คือตายแล้วมาเป็นมนุษย์อีกยากกว่า แต่นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องพิจารณาว่า พวกเราเกิดมาโลกมนุษย์นี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะอยู่โลกมนุษย์นี้ตลอดไป มาอยู่ชั่วคราว อายุของพวกเราไม่เกิน100 ปี ไม่ว่าใครจะยากดีมีจน ก็จะไม่เกิน100 ปีถ้าเกินก็นิดหน่อย แม้จะอยู่ถึงชราก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา ไม่มีใครไม่ตายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจเป็นพระอรหันต์เป็นพระราชาเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้มียศตำแหน่งสูงส่งหนีไม่พ้นคือความตาย ตายแล้วก็ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ ยศและลาภก็เอาไปไม่ได้ทรัพย์สินเงินทอง อะไรก็เอาไปไม่ได้ไม่มีใครเอาอะไรไปได้มีแต่บุญกับบาป อุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทัก เมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว ตันหิตัสสะสกังโหติตันจะอาทายคัจฉติ บุญและบาปนั่นแลย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้ เขาย่อมได้บุญและบาปนั้นแน่นอน ตันจัสสะอนุคังโหติชายาวะอนุปายินี บุญและบาปนั่นแลย่อมติดตามเข้าไปเหมือนเงาตามตัว นี่จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่พวกเราน่าจะควรเรียนรู้ศึกษาว่าสุดท้ายแล้วตัวของเราก็จะไปตามบุญตามบาปของเรา อย่าได้ไปหวังพึ่งลูกพึ่งผัวพึ่งเมียพึ่งใคร พึ่งได้ชั่วคราวแต่พึ่งตนเองพึ่งบุญพึ่งบาปพึ่งได้แน่นอน เรา เห็นไหมว่าโยมแม่วันทาแสงชาลี ลูกหลานก็มาส่งได้แค่เชิงตะกอน แต่บาปบุญทุนรอนก็จะส่งถึงภพหน้าชาติหน้า อาตมาเชื่อว่าโยมแม่วันทาแสงชาลีได้สั่งสมบุญได้ทำที่พึ่งให้ตนเอง ไม่ใช่น้อย นี่คือความที่เราได้มาเป็นมนุษย์แล้วก็ท่านมีอายุยืน คนที่มีอายุยืนเนี่ยไม่ใช่บังเอิญ โยมพ่อโยมแม่จะถึงอายุ80กว่าเนี่ยไม่ใช่บังเอิญ ยิ่งยุคสมัยของเรานี้อายุไม่เกิน73 74 ปีโดยประมาณโดยเฉลี่ย ญาติโยมลองไปดูในธาตุในวัดนี้ก็ได้ไปอ่านดูก็ได้ว่าคนที่อายุ70ขึ้นจะมีน้อย ที่ตายส่วนมากคนจะตายต่ำกว่า70มีมากไปดูในธาตุแต่ละวัดก็ได้ คนจะไม่อายุยืน นี่คือความจริง คนจะมีอายุยืนเนี่ยไม่ใช่นะเพราะบุญที่ได้สั่งสมมาในอดีตพระพุทธเจ้าว่าในอดีตเขาเป็นคนไม่เคยฆ่าสัตว์ มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายด้วยผลบุญนั้นๆเกิดมาจึงมีอายุยืน ส่วนคนมีอายุสั้นพระพุทธเจ้าว่าในอดีต เขาเป็นคนโหดร้ายทารุณมือเปื้อนเลือดด้วยเลือดเป็นคนจิตใจโหดร้ายฆ่าสัตว์เป็นอาจิต ด้วยบาปกรรมนั้นไปตกนรกพ้นจากนรกพอมาเกิดเป็นมนุษย์จึงมีให้อายุสั้น ไม่นานเดือนธันวาที่ผ่านมาวันที่20น่าจะประมาณนี้ ลูกหลานพี่น้องบ้านภูมิเบ้าตำบลดอนทองอำเภอหนองเรือ ตกน้ำตาย2 คนจมอยู่ในน้ำอายุ5 ปีกว่าๆไปหากระป๋อม ไม่ได้ไปโรงเรียน5 ปียังเข้าอนุบาล คนหนึ่งตกพัดตกแล้วก็จะไปช่วยกันก็ดึงน้ำกัน งมหา เห็นแต่นอนกอดกันมือจับกัน พ่อแม่ร้องไห้เป็นสายเลือดเป็นลมทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งยายพอได้รู้ ร้องไห้เป็นสายเลือดนี่เราจะคิดว่ายังไง ถ้าเราไม่เชื่อกฎแห่งกรรม ทีนี้มองเข้ามาใกล้พี่น้องบ้านโคกไร่ รถตู้หลวงพ่อ รองเจ้าคณะที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอภูเวียง ที่ท่านไปงานศพทางชัยภูมิแต่สุดท้ายท่านก็ไปท่านก็ มรณภาพไปญาติโยม พี่น้องบ้านโคกไร่ไม่รู้จะทำไงร้องไห้เศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ นั่นก็คือเราไม่รู้ว่า เราจะตายตรงไหนเวลาไหนที่ใดตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นรู้แต่ว่าต้องตายนี่แต่ไม่รู้ว่ากรรมที่เราจะมาถึงตายเวลาไหน คนที่ไม่ไป ก็ยังไม่ถึงข่าว ว่างว่าโยมแม่ผู้หนึ่งว่าจะไปด้วยแต่ว่ารถตู้ของหลวงพ่อกับญาติโยมออกก่อน แกก็เลยไม่ได้ตายแกก็เลยไม่ได้ไป เห็นไหมยังไม่ถึงข่าว นั่นคือความจริงนั่นคือเรื่องกฎแห่งกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีบังเอิญ ในโลกนี้ไม่มีบังเอิญ พระสงฆ์รูปหนึ่งเจ้าอาวาสวัดอุทุมพรบ้านดอนหัน เคยลงปฏิโมกข์กันในพรรษา แต่ถ้าเราได้ยินข่าวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีรถบัสคว่ำแล้วตาย 15-16 ศพที่โชเฟอร์ลำใน แล้วก็มีพระรูปนั้นท่านจะไปเป็นพระธรรมทูตจะไปมาเลเซียอยู่บ้านดอนหันก่อนถึงบ้านหนองแกตลาดหนองแก ท่านก็มรณภาพ ในพรรษาก็ลงปฏิโมกข์ด้วยกัน ก็ไปงานศพเห็นไหมอายุก็ยังไม่ได้นะ ยังไม่มากเท่ามันโยมแม่วันทาแสงชา นี่คือความจริงนี่คือกฎแห่งกรรมที่ไม่มีคำว่า อายุติธรรมความยุติธรรมกับมนุษย์กับสัตว์ทั้งหลายทุกคน กฎแห่งกรรมนี่ไม่ลำเอียงไม่เข้าข้างเป็นความยุติธรรมยิ่งกว่าศาล ฎีกาศาลพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาเพราะกฎแห่งกรรมเนี่ยยุติธรรมกับมนุษย์กับสัตว์ทุกคน ไม่เข้าข้างไม่ลำเอียงไม่เห็นแก่เงินไม่เห็นแก่พรรคพวก เพราะกรรมคือการกระทำของเรา เมื่อเราทำอะไรไว้จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นจะช้าจะเร็วก็ตาม นี่สิ่งที่เห็นว่าพวกเรามางานศพ ตาดีๆ ควรจะเห็นของดีๆ อย่างน้อยๆได้เตือนสติตนเองสักครั้งหนึ่งว่ายศได้ลาภหาไปไม่ได้แน่ วันหนึ่งเราจะต้องตาย ลูกหลานสามีภรรยาใครที่เรารักวันหนึ่งก็จะต้องจากกันไม่จากเป็นก็จากตาย ตายแล้วเราจะไปไหน ถามตนเองว่ามั่นใจไหมว่าจะไม่ตกนรกไม่เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มีไหมศาสนาในไม่ตาย ตายหมดทุกศาสนาตายหมดทุกคนในโลกนี้เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น แล้วก็จะไปตามกรรม กรรมก็คือการกระทำทางวาจาทางใจทางจิตทางคำพูดของเรานี้จะพาเราไป บุญกับบาปจะพาเราไป ให้รู้ว่าจิตดวงนี้ไม่ตายกายนี้ตายแน่พวกเรานั่งแต่จิตดวงนี้ไม่เคยตาย ไม่เคยแก่ไม่เคยเจ็บไม่เคยตายจะท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่31ภพภูมิ ตราบใดที่เรายังไม่ได้หมดกิเลสยังไม่ปล่อยวางไม่ได้หมดยังยึดมั่นถือมั่นอยู่บุญกับบาปนั้นจะพาเราไป บุญก็จะพาไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง หรือมีกุศลมีปัญญาพิจารณาเห็นว่าขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็จะไปสู่พระนิพพาน หรือจะมาเป็นมนุษย์อีกก็อาศัยบุญ บุญมาจากให้ทานรักษาศีลภาวนาเรานี่ นี่จิตดวงนี้ไม่เคยตายมันจะไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนร่างไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ก็จิตดวงนี้ มาเป็นมนุษย์ก็จิตดวงนี้ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จิตดวงนี้ไปเป็นเปรตก็จิตดวงนี้ไปเป็นสัตว์นรกก็จิตดวงนี้ ไปเป็นเทวดาก็จิตดวงนี้ไปเป็นพรหมก็จิตดวงนี้จะไปนิพพานก็จิตดวงนี้ ดังนั้นพี่น้องญาติธรรมที่มางานศพคุณแม่วันทาแสงชารี ให้ได้เตือนสติ มรณานุสติกรรมฐาน จะเป็นเครื่องให้เราได้ปลงว่าชีวิตสุดท้าย ก็จะต้องตาย ตายแล้วไม่มีอะไรเอาไปได้ ต้องคิดอยู่เสมอว่ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้นร่างตนเขาเข้าไปเอาเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า ใยมัวเมาโลภมากทำบาปใหญ่ มามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ให้ในพิจเสมอว่าเรามาจากเกิดมาจากท้องแม่ ถามว่าใครเอาอะไรมาด้วย นั่งอยู่ตรงนี้รวมทั้งอาตมาไม่มี มาตัวเปล่าๆเลย แล้วจะไปก็จะไปตัวเปล่าๆไม่มีอะไรเอาไปด้วย มีแต่บุญกับบาปที่เราทำมาครั้งแรกก็อ่อนแอ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เวลาจะตายก็อ่อนแอช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มายังไงมามือเปล่าก็จะไปมือเปล่า ดังนั้นโลกมนุษย์ของเราเนี่ยเป็นโลกที่มาอุบัติเกิดของบุญและบาป เป็นสนามทดสอบกิเลสและคุณธรรม จะทำมาหากินทำมาหากรรม จะมาพัฒนากรรมจะเผากรรมก็อยู่ตรงโลกมนุษย์นี้ จะไปสวรรค์จะไปพรหมไปนิพพานก็มาอยู่โลกมนุษย์ จะไปนรก เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ในโลกมนุษย์นี้ มนุษย์นี้เป็นสัตว์ประเสริฐ มี สติปัญญาสามารถที่จะทำอะไรได้มาก มีสามารถศักยภาพจะทำบุญกุศลบารมีได้มาก เทวดามารพรหมยังมาก้มกราบ มนุษย์ พระพุทธเจ้าพระปัจเจกอรหันต์เทวดามารพรหมยังมาต้องมาก้มมากราบยังมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า แต่ถ้าทำบาปมันก็ได้บาปมากที่สุด ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระฆ่าสามีภรรยาฆ่าลูกได้โหดร้ายทารุณไม่เกินมนุษย์ ฉะนั้นพวกเรามาเป็นมนุษย์แล้วก็ควรที่ให้เป็นมนุษย์ ที่ประเสริฐเป็นมนุษย์ที่มีใจสูงมีศีลมีธรรม มีเมตตามีให้อภัยอโหสิกรรมไม่ว่า กรรมนี้จะต้องติดตามเราไป เราเกิดมาชาตินี้ไม่ได้ชาติเดียว นั่งอยู่ตรงนี้รวมอาตมาเกิดมาหลายแสนชาติ แต่เราจำไม่ได้เป็นมาหมดทุกอย่าง พระพุทธเจ้าว่าเราเกิดมาในสังสารวัฏในวัฏสงสารไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางเป็นมาหมดทุกอย่างพระราชาเราก็เคยเป็น เศรษฐีเราก็เคยเป็นคนทุกข์คนยากเราเคยเป็นคนหูหนวกตาบอดเราเคยเป็น สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเราก็เคยเป็นมาหมด แต่เราจำไม่ได้ แล้วก็เป็นญาติกันมาหมดไม่มีใครในโลกนี้จะไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยากันเพราะสังสารวัฏนี่ไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด พระพุทธองค์จึงว่าให้เราเบื่อหน่าย ให้เห็นสังขารว่า สังขารนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นกาให้เบื่อหน่าย ให้หาวิธีออกจากทุกข์เกิดทุกข่าวเป็นทุกข์ลำไป เกิดมาแล้วจะรวยจะเป็นพระราชาจะเป็นเศรษฐีจะเป็นคนมียศก็จะต้องแก่เจ็บตาย หนีไม่พ้นนี่คือความจริง นั้นอยากให้พี่น้องญาติธรรมทุกคนที่มางานศพคุณแม่วันทาแสงชารีให้ได้เตือนสติให้พิจารณาว่าจะเอาอะไรกับชีวิต ชีวิตนี้ ตายแล้วอะไรไปได้ถามตนเองเกิดมาทำไม ถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเกิดมาทำไม ทำไมถึงเกิดมาเกิดมาเพื่ออะไร จะได้คำตอบมันจะเกิดว่าเราเกิดมาเพื่อจะมาสร้างบุญบารมีคุณงามความดี ถ้าเกิดมาเราไม่ได้สร้างบุญบารมีมันจะขาดทุน เกิดมาแล้วไม่มีทานไม่มีศีลมีภาวนาเป็นภพที่ขาดทุนถ้าเรามาเป็นมนุษย์เราไม่ได้สร้างบารมีสร้างความดี ถ้าเราจะมาสร้างบาปสร้างกรรมนี่จะขาดทุนจะ ให้เราได้ไปสู่อบายภูมิ เพราะมนุษย์นี่ทำบาปก็ได้บาปมากทำบุญก็ได้บุญมาก ดังนั้นให้พี่น้องได้พิจารณาว่าชีวิตนี้สุดท้าย พวกเราก็จะไปสู่เชิงตะกอนเหมือนกันกับโยมแม่วันทาแสงชารี ให้เตือนสติตนเอง ว่าชีวิตนี้สุดท้าย เราจะต้องตาย ไม่มีใครที่จะไม่ตายในโลกนี้ ดังนั้นไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งนอกจากความดีบุญกุศล คุณงามความดี ดังนั้นสมควรเจเวลาก็ขอโมทนาผู้เป็นเจ้าภาพ คุณพ่อคำใสแสงชารีผู้เป็นสามีตลอดคุณ ภูวภาการนายวิรัต มาศวิเศษบุตรสาวบุตรเขยพันตำรวจโท อรรถพลนางสุดารัตน์แสงชารีบุตรชายบุตรสะใภ้ คุณพ่อประดับจันทักคุณแม่ระไมแสงชารีบุตรชายบุตรสะใภ้คุณแม่สุนิสาแสงชารีผู้ใหญ่ จินกรแพงอ่อนบุตรสาวบุตรเขยตลอดคุณแม่อุมาสวรรค์ ดอนชานนท์บุตรสะใภ้ นายชูรัตน์มาศวิเศษหลานนายสุรชัยแสงชารีบุตรหลานนายธนพัฒน์ แสงชารีหลานที่ได้บำเพ็ญให้คุณแม่ ที่ท่านได้จากโลกนี้ไปดังนั้นบุญใดกุศลใดที่ลูกหลานได้กระทำไป ได้บำเพ็ญกุศลก็ขอให้คุณแม่วันทาแสงชารีได้รับรู้รับทราบได้โมทนาบุญ ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป และบุญกุศลส่วนนี้ก็ขอให้สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาผู้เป็น สามีเป็นลูกเป็นหลานของคุณแม่วันทาแสงชารีตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติพี่น้องที่ญาติธรรมที่มาร่วมงานศพ ในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในศีลในธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมนำตนออกจากทุกข์โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ หลวงพ่อสวดนี่เลยครับนิมนต์หลวงพ่อพาสวดเลยครับ หลวงพ่อสวดมาติกาเลยครับนิมนต์